มีตรงนี้แตกนะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ อ่าไม่ใช่แค่ไอ้นี่ เดี๋ยวก่อนจะสตาร์ทดูนี่ก่อน ตอนแรกอันนี้แตกเนาะที่ให้ดูนะครับผม เป็นสาย vacuum ของบำบัดไอเสียนะครับ ทีนี้เนี่ย อันนี้จะเป็นของ ตัวล่างนะครับ ตอนแรกผมไม่ได้ถอดดูนะครับ มันซ่อนอยู่ฝั่งนี้นะครับ ผมก็เลยตัดแล้วก็เสียบลงไปนะครับ ตรงที่มันไม่แตกนะครับ ตรงที่มันปกติ อันนี้ก็มีส่วนทำให้อากาศเข้าได้ เยอะกว่าที่คาร์บูเรเตอร์มันกำหนดนะครับผม เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับผม เดินเรียบนะครับ แต่การบิดคันเร่งก็จะมีวอดหน่อยนึงตอนช่วงต้นคันเร่ง คันเร่งแกก็จะร้อนๆหน่อยนะครับนี่ สายยางอะไรพันนะไม่รู้เพื่อให้มันฝืดหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยว จูนขึ้นหน่อยนึง จูนเดินเบาขึ้นหน่อยนึงนะครับ อืม เดินเบาได้นะครับ ก็คันนี้พังเยอะครับ อันนี้ก็ซ่อมใช้ไป ตามงบนะครับผม ควันดำครับควันดำ นมหนูเบอร์ใหญ่มากครับ ไม่มีนมหนูเปลี่ยนให้เลยก็เอาตัวนั้นไปก่อนนะครับ หัวเทียนนี่ถอดออกมานี่คือดำเลยนะครับผม ก็ฝากไว้นะครับรถใครหรือ เป็นรถลูกค้าท่านไหนครับที่เจออาการหลอนๆแบบนี้ลองเช็คตัวแวคคัมก่อนเลยนะครับผมค่อย เข้าหาคาบูนะครับผม ก็อันนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ